ทราบไหมคะว่าทุกๆ สอง นาทีจะมีผู้หญิงหนึ่งคนเสียชีวิตจากมะเร็งปากมดลูก สำหรับประเทศไทยจากข้อมูลของสถาบันมะเร็งแห่งชาติ พบว่ามะเร็งปากมดลูกเป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของมะเร็งในสตรีไทย ซึ่งปัจจุบันเราสามารถค้นพบแล้วว่ามะเร็งปากมดลูกมีสาเหตุสำคัญมาจากเชื้อ เอช พี วี เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเชื้อ เอช พี วี เป็นเชื้อไวรัสที่สามารถติดต่อส่วนใหญ่ทางเพศสัมพันธ์ ดังนั้นเราจึงสามารถรู้เท่าทันและสามารถป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้ง่ายๆ ด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ เช่น หนึ่ง หลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงต่างๆ คือการมีคู่นอนหลายคน การมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุยังน้อย สอง รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอโดยการออกกำลังกาย สาม ผู้หญิงที่มีอายุ สามสิบ ปีทุกคน หรือที่เคยมีเพศสัมพันธ์มาแล้ว ควรได้รับการคัดกรองการตรวจมะเร็งปากมดลูกเป็นประจำทุกปี สี่ ฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อ เอช พี วี ซึ่งสามารถทำให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันได้ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แผนกศูนย์สุขภาพสตรีทุกวัน ชีวิตสดใสปลอดภัยจากมะเร็งปากมดลูกค่ะ